เอาสบายดีมัอนี่ฮาสิบห้าไปเบิ้งวิศสาการประเททองหนาเนาะไปพบก,กันเลยนี่เป็นสถานทีกาเกียมในการสร้างห้องหนาเนาะจำนวนเซียน้องน,นี่เบิ้งเด้อพี่น้องนี่สถานทีจริงจีแต่เกียมพร้อมเอมาแล้วยังบุกเบิ้งสถานทีอยู่เนาะเอาไปเบิ้งนั่นกันเด้อบัดนี้เฮาจะเข้าไปเบิ้งสถานทีห้องหนาอันนี้มันวิศสาการเบิ้งลงบุกเบิกเนาะไอ้คน กินหนานกันไหมเตีอันนี้เป็นวิชาการคนกำลังลงเห็ดอ่าบนอ่างนา้ำของห้องน้ำเนาะอันนี้ก็เป็นวิชาการวิธีการเก็ดยงทำกันนั่นแหละอันนี้เป็นผู้กวดตาเทคนิคเบิ้งนหน้ห้องน้ำมุม่ในการปรับสารห้องน้ำเนี่ยอันนี้เป็นสถานที่เพิ่นที่เพิ่นกำลังบุกเบิกเกี่ยมสีเห็ดเนาะจำนวนสิบเอ็ดหอง ในการกร่อสร้างของงานเนาะสิเวองนีองเตรียมพร้อมเมื่อ้รแต่ว่าองค์ตุนญาญโยมที่ว่าอยากเป็นศรัทธาก็มาเนาะอาคุณหับจองคุณหองบอเนาะก็บสมานมาที่ต่อไรอยู่วัดศรีสวัสดิ์สารคามเนาะนี่เฮาสิผ้ามาเที่ยวสถทนทีในเขตวัดที่เพิ่นก่อสร้างแล้วเนาะก็จะมีอนีอ่เนื้อทีงามร้ายเนะะาะสถทนทีเป็นเหตุเนาะ อันนี้เมนสางเป็นห้องนาบนี่ก็บซีเมนกุดไม้เนาะนี่ก่อสางแล้วแล้วเนาะโบ้าณที่ว่าอยากมาเที่ยวส้มกับสมาคมาเที่ยวไหลเพราะว่าในวัดมันกด้เหตุแตกต่งกางบันคือไพเนาะเป็นแบบนี้สถานที่วัดของเพินินความสวยความงามกไก่เบอ่งไกๆน้ำกันเนาะพี่นนอะนี่อันนี้เป็นกุด ทั้งไม่เนาะสร้างแล้วแหละได้อย,ยู่แล้วนี่เนาะอันนี้ก็แม็นพุทธสิมาเนาะอันนี้เรีวยกว่าซิมนี่ค้ากอบุรณาแล้วเนาะการนำพาเลยของอเสียแลนดเนาะเรีวยกว่าอ้าวเบิ่งความสวยความงามไปใกล้นั่นก็เนาะสำหรับกุฎหม่นี่ก็ นี่เป็นสวยงดงามเหมือนเลือ,อหงุงนนนนเนงานะ,ะนี่เดยเฉพาะไก่ด้วยกันเราพี่เนาะสวยงดงามเนาะก็จะมีแบบนี้อันนี้เป็นกุศลที่ว่าสางแล้วนี่เนาะก็จะเป็นกุศลที่ว่าสางแล้วแล้วเป็นสีหนาที่วั์ที่ว่าสวยงามเนาะมี แบบตกต่างมานี่กะเจเมนเป็นหอพระกำลังก่อสร้างอยู่ยังแต่รายเนาะขันตอนที่ร่ายแต่พระฤๅษียากมีศรัทธาอยากมาวนสางเพื่อนกาสมานมาสางไหลเนาะมาวนบุตรจ๋าเพื่อนไหลเนาะตัวนี้กะเจเมนตงังที่ว่านางส้มเนาะนางสม้มเวลาผักพรหาก,ก่อสางยังไม่ทันเดียวนาะกำลังเดิมแปลง่อสางครัจะสำเร็จในไม่นี่แหละ นี้ก็จะเป็นผาดทิกุดเนาะเบิ่งความสวยงามของมันจะมีความแตกต่างกันเนาะแต่ละมุมเนื้อทีแต่สมาดงางเนาะเบิ่งตันเลยสะอาดงามตาเนาะความงามของสซราที่วัดเป็นเบิ่งผาดทางนี้เนาะสวยงามเนาะเบิ่งมุมนี้เนาะก็จะมีสวยงามเบิงเบ่งจ่าแจงเบิ่งหยอดโซฟา อยู่ว่าเบิงอันพญน,นาูีรังคาเนาะความสวยงามของเบเ้อนประ,ะตบแง่งเป็นวัฒนธรรม